ฤทธิ์มีดสั้นบทที่สี่หก รักที่กัดกร่อนใจ อาหุยกำลังดื่มน้ำเนื้อตุ๋น น้ำเนื้อวัวตุ๋นที่หอมอย่างยิ่งข้นอย่างยิ่งอาหุยประคองขึ้นดื่มช้าๆดวงตาเมื่อมองดูขอบชาม ใบหน้าไม่มีความรู้สึกสักน้อยนิดคล้ายด่างไม่รู้รสของน้ำตุ๋นชามนี้เลย ลิ่มเสียนยี่นั่งอยู่ที่ตรงข้ามใช้มือเท้าข่างจับตามองอาหุยอย่างนุ่มนวล กล่าวเสียงนุ่มนวล ระหว่างนี้สีหน้าท่านไม่ใคร่ดีเลยดื่มน้ำตุ๋นให้มากอีกสักน้อยน้อย น้ำตุ๋นที่บำรุงร่างกายยิ่ง ท่านรีบดื่มตอนมันยังร้อนหากเย็นแล้วก็ไม่น่ารับทาน อาหุยแง้นหน้ากรอกน้ำตุ๋นชามใหญ่ ลงไปจนหมดสิ้นทันที ริมเสียนยี่เช็ดริมฝีปากให้เบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล น่าดื่มหรือไม่ น่าดื่ม ยังต้องการอีกชามหนึ่งหรือไม่ ต้องการ ริมเสียนยี่แย้มยิ้มกล่าว อย่างนี้ก็ถูกแล้วระหว่างนี้ท่านรับทานข้าวน้อยกว่าเมื่อก่อนจึงควรดื่มน้ำให้มากอีกหลายชาม ห้องทรุดโทรมยิ่งแต่ถูกฉาบสีใหม่กระทั่งผนังในห้องครัวก็ไม่มีคราบควันไฟคราบน้ำมัน เนื่องเพราะทั้งสองเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่ถึงสองวัน ริมเสียนยี่ตักน้ำตุ๋นอีกชามหนึ่งประคองมาที่เบื้องหน้าอาหุยพลางกล่าวยิ้มแย้ม สถานที่นี้แม้ไม่ใหญ่แต่ตลาดกลับไม่เล็กเพียงคนขายเนื้อออกจะทารุณไปบ้างเนื้อช่างหนึ่งต้องขูดข้าพเจ้าอีกสิบเบี้ย อาหุยก้มหน้าดื่มน้ำตุ๋นไปสองขามพลางกล่าวขึ้น พวกเราวันพรุ่งไม่ดื่มน้ำเนื้อวัวตุ๋นแล้ว ริมเสียนยี่มองตาอาหุยพลางถาม เพราะเหตุใดท่านไม่ชอบหรือ อาหุยอึ้งครู่หนึ่งจึงกล่าวช้าๆข้าพเจ้าชอบแต่พวกเราไม่มีปัญญาดื่ม ริมเสียนยี่แย้มยิ้มพลางกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองในหลายปีนี้เสื้อผ้าหนังจิ้งจอกกำลังได้รับความนิยม จิ้งจอกตัวที่ท่านล่าได้เมื่อเดือนก่อนขายได้ถึงยี่สิบเจ็ดตำลึง จนแบบนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลย ย่อมต้องมีวันหมดแน่สถานที่นี้ก็ไม่มีจิ้งจอกให้ล่าอีกด้วย รอใช้หมดสิ้นแล้วค่อยว่ากล่าวเถิดอย่าว่าแต่ข้าพเจ้ายังมีเงินส่วนตัวอยู่บ้าง ข้าพเจ้าไม่อาจใช้เงินของท่าน ขอบตาริมเส้นนี้แดงขึ้นทันทีก้มศีรษะกล่าว ไฉนไม่อาจเงินทองเหล่านี้ทั้งไม่ใช่ขโมยมาและไม่ใช่ช่วงชิงมาเป็นข้าพเจ้าเย็บเย็บปะปะเสื้อผ้าให้ผู้อื่นใช้นิ้วทั้งสิบหามาด้วยความลำบากยากเข็ญ น้ำตานางไหลลงมาแล้วกล่าวเสียงละห้อยต่อไป ท่านก็ทราบเงินทองเมื่อการก่อนของข้าพเจ้าต่างแบ่งปันให้ผู้อื่นตามที่ท่านต้องการหรือท่านยังไม่เชื่อ อาหุยถอนให้ใจยาวกล่าวเสียงนุ่มนวล มิใช่ข้าพเจ้าไม่เชื่อเพียงแต่ข้าพเจ้าสมควรเลี้ยงท่าน ข้าพเจ้าไม่อาจปล่อยให้ท่านทุกข์ยาก ริมเสียนยี่อบหลังอาหุยไว้แนบแน่น ฟุบร่างอยู่บนหลังอาหุยหลังน้ำตากล่าว ข้าพเจ้าทราบว่าท่านบริสุทธิ์ใจต่อข้าพเจ้าไม่เคยมีผู้ใดดีต่อข้าพเจ้าถึงป่านนี้มาก่อนเลย แต่ทว่าในเมื่อเราสองดีกันป่านนี้แล้ว ท่านก็ไม่บังควรแบ่ง นั่นเป็นของข้าพเจ้านั่นเป็นของท่านข้าพเจ้ากระทั่งหัวใจข้าพเจ้าก็เป็นของท่านแล้วหรือท่านยังไม่ทราบ อาหุยพริบตาลงกุมมือทั้งสองของนางแนบแน่นกว่าเดิม ขอเพียงได้กุมมือทั้งสองเพียงนี้ตลอดไป อาหุยก็ไม่ต้องการอื่นใดอีกแล้ว ในที่สุดอาหุยหลับไปแล้วลิ่มเสียนยี่ชักมือของนางออกจากอุ้งมืออาหุยเบาๆนางยืนที่หัวเตียงจับตามองดูบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างสงบเป็นเวลาครู่หนึ่ง มุมปากปรากฏรอยยิ้มขึ้นน้อยๆแล้ว นางยิ้มนุ่มนวลเหลือเกินแต่ก็อำมหิตเหลือเกิน จากนั้นเดินเบาๆออกไปปิดประตูไว้เบาๆกลับไปยังห้องของนางล้วงขวดไม้ใบน้อยออกจากหีบไม้ซอมซ่อใบหนึ่ง นางเทน้ำชามาถ้วยหนึ่งแล้วเทผงเป็นประกายสีเงินในขวดไม้ ลงผสมกับน้ำชาดื่มลงไปในอึดเดียว นางแต่ละวันจะต้องดื่มผงเงินและไม่เคยลืมเลย เนื่องเพราะเหล่านี้บดจากไข่มุกล้ำค่าหวังว่าสตรีเมื่อรับทานไข่มุกแล้ว สามารถถนอมรูปโฉมให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป สตรีที่ยิ่งสวยสขายิ่งกลัวแก่ชรา จะต้องคิดหาวิธีนานามารักษาวัยสาวของนางไว้ โดยไม่ทราบวัยสาวไม่ว่าใช้วิธีใด ต่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งไว้ได้ดอก จับตามองขวดไม้ในมือแล้วลิ่มเสียนยี่ต้องแย้มยิ้มขึ้นอย่างไม่อาจอดกลั้น หากแม้อาหุยทราบว่าขวดผงไข่มุกขวดนี้มีราคาเท่าใดจะต้องตระหนกจนแทบหัวใจวายทีเดียว นางรู้สึกบุรุษเพศต่างหลอกลวงได้ง่ายดายยิ่ง โดยเฉพาะถูกสตรีที่มันรักหลอกลวงดังนั้นนางจึงมีความรู้สึกเสมอมา บุรุษไม่เพียงน่าเวทนาเท่านั้นยังน่าขบขันอย่างยิ่งด้วย นางอย่างไม่เคยพบบุรุษที่ไม่เคยถูกหลอกลวงเลยแม้สักผู้เดียว อาจบางทีมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ลี้ขิมห่วง พอนึกถึงลี้ขิมห่วงหัวใจนางว่าวิวไปทันที วันนี้ขึ้นห้าค่ำของเดือนสิบแล้วกระมัง ลี้กิมห่วงตายแล้วหรือไม่ไฉนจบจนบัดนี้ยังไม่มีข่าว นอกประตูเป็นทางเล็กๆที่สงบเงียบสายหนึ่ง ดวงดาวดาราดาษเต็มท้องฟ้าไม่มีจันทราโคมไฟที่ห่างไกล ดับไปจนเหลือเพียงวับแวมไม่กี่ดวง พลันมีเสียงฝีเท้าแว่วมาจากที่ห่างไกล ปรากฏบุรุษร่างล่ำสารสองคน หามเกี้ยวน้อยด้วยฝีเท้าแคล่วคล่องดังเหินบิน มาอยู่ที่หน้าประตูนี้ อีกครู่หนึ่งลิ่มเสียนยี่เดินออกมาด้วยฝีเท้าแผ่วเบา ปิดประตูไว้แล้วนั่งขึ้นนั่งบนเกี้ยว ปล่อยม่านทั้งสี่ด้านของเกี้ยวลงมิดชิดม่านไม้ไผ่หนาหนัก ผู้อื่นแม้ไม่เห็นนางแต่นางกลับเห็นผู้อื่นได้ เกี้ยวถูกหามขึ้นอีกแล้ววิ่งกลับไปในทางเดิม ที่พวกหมานเดินไม่ใช่ทางใหญ่อ้อมทางลัดอีกสามสาย โคมไฟที่วับแหวมลับหายไปหมดสิ้นแล้วฝีเท้าของคนหามเกี้ยวจึงชะลอช้าลง รอบข้างสงบวังเวงไม่มีเสียงผู้คนใดๆ มุ่งหน้าต่อไปเป็นป่าทึบที่ใบยางไม่ร่วงหล่นตามกาลเวลา ด้านขวาของป่าทึบมีศาลพระภูมิเล็กๆด้านซ้ายเป็นสุสานกว้างใหญ่ เกี้ยวมาหยุดอยู่ในที่นี้เอง คนหามหน้าล้วงโคมแพออกมาจากใต้เกี้ยว จุดและยกชูสูงโคมนี้เป็นสีแดงเรือ ยังวาดดอกเหมยแดงฉานอยู่รอบๆโคมอีกด้วย แสงโคมพอปรากฏในป่าทึบในสุสานในศาลพระภูมิพลันมีเงาร่างสี่สายปรากฏขึ้น จากสี่ทิศราววิญญาณร้ายที่วิ่งปราดเข้ามาหาเกี้ยวน้อย ทั้งสี่คนต่างมีฝีเท้าไม่ช้าทีท่าคล้ายตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อพบเห็นนอกจากตัวมันเองแล้วยังมีผู้อื่น สีหน้าทั้งสี่ต่างแปรเปลี่ยนไปทันที ฝีเท้าก็ชะลอช้าลงต่างทะลึงจ้องการและการแวบหนึ่ง ประกายตามีแววตื่นตัวระมัดระวัง และอย่างมีแววประสงค์ร้ายไม่น้อย คนที่เดินออกจากป่าทึบเป็นชายกลางคน หน้ากลมๆสวมเสื้อผ้าสวยงามมีค่าดูท่าทีเป็นนายวานิชที่ค้าขายจนร่ำรวย แต่ท่วงท่าของหมานกลับแคล่วคล่องอย่างยิ่งแสดงว่าต้องมีพลังฝีมือไม่ต่ำสามแน่ สองคนที่วิ่งมาจากในสุสานด้านขวาร่างสันทัดสวมอภรณ์ดำ ดูไปคล้ายลับลับล่อๆแต่วิชาตัวเบาของมันพอนับเป็นยอดฝีมือในบูลิมได้ คนด้านซ้ายไม่สูงไม่ต่ำไม่อ้วนไม่ผอมเสื้อผ้าที่สวมก็ธรรมดาอย่างยิ่ง ไม่สะดุดตาแม้สักน้อยนิดไม่ว่าผู้ใดเห็นคนประเภทนี้จะต้องไม่สนใจ ว่าธรรมดาแน่ แต่วิชาตัวเบาของมัน กลับยังสูงกว่าคนร่างเตี้ยชุดดำอีกเท่าตัว ส่วนผู้เดินออกมาจากศาลพระภูมิมีวัยเยาว์ที่สุด ท่วงท่าก็ภาคภูมิที่สุดแม้ไม่ได้ใช้วิชาตัวเบา แต่ฝีเท้าเข้มแข็งมั่นคงดวงตาเป็นประกายแวววาวแสดงว่าก็มีฝีมือเหนือกว่าผู้อื่น มันสวมเสื้อยาวสีครามใสร่างสูงโปร่งเอวห้อยกระบี่หนังปลาฉลาม ด้ามกระบี่เป็นทองคำฝังอัญมณีดูไปแล้วคล้ายเป็นกงจื้อรูปงามที่เต็มภาคภูมิ ลิ่มเสียนยี่มีทีท่ารู้จักคนทั้งสี่จนคุ้นเคยยิ่ง นางทั้งไม่ได้แหวกม่านเกี่ยวทั้งไม่ได้ลงไปเพียงส่งเสียงหัวเราะดังป่านและคางเงิน แล้วกล่าว สี่ท่านมาจากหนทางไกลด้วยความยากลำบาก ที่นี้ไม่ได้เตรียมสุราต้อนรับพวกท่านนับว่าเสียใจอย่างยิ่งจริงๆ ทั้งสี่คนได้ยินเสียงของนางต่างมีรอยยิ้มขึ้น โดยไม่อาจข่มกลั้นความจริงคิดจะชิงกล่าวตอบ แต่เมื่อเหลือบมองกันและกันแวบหนึ่งแล้วต่างเม้มปากไว้อีกครา ริมเสียนยี่กล่าวเสียงนุ่มนวล ข้าพเจ้าทราบว่าท่านทั้งสี่ต่างมีวาจาใคร่จะกล่าวแต่ผู้ใดจะกล่าวก่อนหรือ คนเสื้อสีเทาที่มีรูปลักษณะธรรมดาที่สุด สีหน้าเฉยๆไม่มีความรู้สึกใดๆยังคงยืนสงบอยู่ในที่เดิมคล้ายไม่กล้าช่วงชิงกับผู้อื่นก็ปาน บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามขมวดคิ้วเล็กน้อยยกมือไพล่หลังเบือนหน้าไปทิศทางอื่นอย่างโอหังแสดงว่า มันไม่ถ่อมตัวไปชั้นเดียวกับพวกเหล่านี้ดังนั้นไม่ปรารถนาชิงก่อนเช่นกัน ชายกลางคนหน้ากลมๆผู้นั้นแย้มยิ้มพลางประสานมือกล่าวคนชุดดำเชิญพี่ท่านก่อน คนชุดสีดำกลับไม่เกรงใจกระโดดปาดเดียวก็มาถึงหน้าเกี้ยวน้อย เลี่ยมเสียนยี่หัวเราะพลางกล่าวออกมา มิได้พบกันสองเดือนวิชาตัวเบาของท่านยิ่งสูงส่งกว่าเดิมแล้วนับเป็นที่น่ายินดียิ่ง ใบหน้าชั่วร้ายเลือดเย็นของคนชุดดำ ต้องปรากฏรอยยิ้มด้วยความอิ่มเอิบยินดีประสานมือกล่าว ตอนนี้ชมเชยเกินความจริงแล้ว ริมเสียนยี่กล่าวอีก สองเรื่องที่พระเจ้าขอร้องท่านไปกระทำคิดว่าต้องสำเร็จเรียบร้อยข้าพเจ้าทราบ ท่านไม่เคยทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังมาเลย คนชุดดำล้วงตั๋วแลกเงินออกจากเสื้อมาปึกหนึ่งประคองยื่นให้แล้วกล่าว บัญชีแถบป้อเช้งต่างเก็บเรียบร้อยที่นี้เป็นจำนวน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ตำลึง รวมเป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกในสวนไซ ริมเสียนยี่ยื่นมือเรียวงามของนางออกจากหลังม่าน รับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไปคล้ายด่างตรวจดูจำนวนก่อน จึงกล่าวยิ้มแย้ม ครั้งนี้นับว่าทำให้ท่านลำบากมากแล้วข้าพเจ้าไม่ทราบ ควรสมนาคุณท่านอย่างไรจึงสาสมเลยจริงๆดวงตาคนชุดดำยังคงจับมอง ที่ซึ่งเมื่อครู่มือริมเสียนยี่ยื่นออกมาจนคล้ายซึมเศร้าไปแล้ว จวบจนบัดนี้จึงฝืนยิ้มตอบ คำสมนาคุณไม่กล้ารับขอเพียงคนนี้ยังจำข้าพเจ้าได้ก็พอแก่ใจแล้ว ริมเสียนยี่กล่าวอีกแต่เฒ่าแซ่ซุนที่เล่านิทานกับหลานหญิงของมันเล่าคิดว่าท่านต้องสืบทราบร่องรอยมันแล้ว คนชุดดำก้มศีรษะตามตะกุกตะกักขึ้น ความจริงข้าพเจ้าติดตามพวกมันตลอดเวลาแต่พอถึงทางหลวงกวนตง ทั้งสองพลันสาบสูญร่องรอยไปหายไปในเส้นทางกวนตงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เคยเห็นร่องรอยทั้งสองเลย มันสองคล้ายคล้ายพลันสาบสูญไปจากแผ่นดินก็ปาน ลิ่มเสียนยี่ไม่ส่งเสียงแล้วคนชุดดำฝืนยิ้มกล่าวสืบไป ร่องรอยของทั้งสองคนนั้นนับว่าลี้ลับจนพิสดารอย่างยิ่งจริงๆมาดว่าทั้งเปลือกนอกจากมารยาเป็นไม่รู้จักวิชามู แต่ข้าพเจ้าไม่เชื่อเด็ดขาดขอเพียงโกเนียยอมให้เวลาข้าพเจ้าสักระยะหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องสามารถสืบสอบประวัติความเป็นมาของพวกมันออกแน่ ริมเสียนนี้อึ้งไปอีกครู่หนึ่งจึงถอนหายใจกล่าว ไม่ต้องแล้วข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่านต้องไม่สามารถติดตามพวกมันได้เรื่องนี้แม้ท่านกระทำไม่สำเร็จข้าพเจ้าก็ไม่ตำหนิท่าน สักครู่ข้าพเจ้ายังมีเรื่องต้องการขอร้องให้ท่านช่วยเหลืออีก คนชุดดำตอนนี้จึงระบายลมจากปาก ก้มศีรษะถอยไปด้านข้างโดยไม่กล้ากล่าวอะไรอีก ชายกลางคนหน้ากลมๆตอนนี้จึงประสานมือให้กับอีกสองคนพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เสียมารยาทเสียมารยาท มันกล่าวพลางเดินไปถึงเกี้ยวน้อย เดินผ่านคารวะไปพลางด้วยทีท่าพี่น้องพี่เฒ่าอย่างยิ่ง เลี่ยมเสียนนี้หัวเราะเสียงใสๆพลางกล่าว คนทำการค้าถือสาในเรื่องมารยาทจริงๆท่านตอนนี้นับว่ามีสารูปสมเท่าแก่ใหญ่ ได้เต็มภาคภูมิแล้ว คนผู้นั้นคารวะจนจรดพื้นไปหน้าปรากฏรอยยิ้มระรื่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงแต่เป็นคนงานใต้อำนาจคนนี้ผู้หนึ่งเท่านั้นหากคนนี้ไม่ประทานข้าวให้ยังชีพ ข้าพเจ้าก็ต้องหอบเสื่อหอบหมอนหลบหน้าไปคำเท่าแก่ใหญ่นี้ข้าพเจ้าไม่กล้ารับเป็นอันขาด รีมเสียงนี้ส่งเสียงนุ่มนวล กล่าวถึงเรื่องเท่าแก่เรื่องคนงานไปยายการค้าของข้าพเจ้าก็เป็นการค้าของท่าน ขอเพียงท่านดำเนินด้วยดีการค้านี้ย่อมมีวานเป็นของท่านจนได้ ใบหน้าชายกลางคน ปิติจนแดงฉานก้มตัวกล่าวยิ้มแย้ม ขอบคุณโกเนียขอบคุณโกเนียมันละล่ำละลักคำขอบคุณหลายต่อหลายครั้งจึงได้ล้วงตั๋วแลกเงินออกจากอกเสื้อมาปึกหนึ่ง ประคองเข้าไปแล้วกล่าว นี่เป็นผลกำไรของเมื่อปีก่อนแล้วก็เป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกเช่นกันโกเนียโปรดตรวจสอบ เลี่ยมเสียนี้กล่าวยิ้มแย้ม ลำบากแก่ท่านมากแล้วจริงๆข้าพเจ้าทราบแต่แรกแล้วว่าท่านไม่เพียงสัตย์ซื่อเชื่อถือได้เท่านั้น ยังเปลืองปราดสามารถ นางยื่นมือรับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไปนานแล้ว กล่าวผางตรวจจำนวนไปพลางแต่พอกล่าวถึงตอนนี้น้ำเสียงของนางพลันแปรเปลี่ยน ไม่มีการหัวเราะอย่างแจ่มใสหลงเหลือแม้แต่น้อยนิดส่งเสียงเย็นชา เป็นไรหรือมีเพียงหกพันเท่านั้นหรือ ชายกลางคนกล่าวยิ้มแย้ม หกพันสามร้อยตำลึง ปีกายเล่า เก้าพันสี่ร้อยตำลึง ปีก่อนนั้นเล่าชายกลางคนปาดเหงื่อบนใบหน้าตะกุกตะกัก ปีก่อนคล้ายคล้ายหนึ่งหมื่นกว่า ริมเซียนยี่แค่นหัวเราะกล่าว ความสามารถของท่านไม่น้อยจริงๆถึงกับยิ่งค้าขายยิ่งถอยหลังหากกระทำดังนี้อีกสองปีพวกเรายังไม่ต้องชักควักทุนเข้าเสริมชดใช้หรือ ชายกลางคนปาดเหงื่อไม่หยุดยั้งตะกุกตะกักขึ้น ในสองปีนี้ร้านแผ่พันกำไรน้อยกว่าเดิมแต่รอถึงชุนเทียนปีหน้าจะต้องดีขึ้นบ้าง ลิ่มเสียนยี่อึ้งอยู่ครู่หนึ่งพลันเปลี่ยนเสียงเป็นนุ่มนวลกล่าว ในสองปีนี้เราทราบดีว่าท่านลำบากยิ่งควรกลับไปเสพสุขอันสงบที่บ้านแล้ว สีหน้าชายกลางโขนแปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงทันทีร้องเสียงสะท้าน แต่ทว่าแต่การค้าทางนั้น การค้าทางนั้นเราย่อมหาคนไปแทนท่านเองท่านไม่ต้องกังวลด้วยแล้ว ใบหน้าชายกลางคนแตกตื่นจนเผือดขาวตะกุกตะกักหรือโกเนียหรือโกเนีย ร่างมันก้าวถอยไปตลอดเวลาวาจาไม่ทันจบคำ พันตีลังกาขึ้นกลางอากาศพุ่งปราดเข้าสู่ป่าทึบจุดด่างเหินบิน หมายจะหลบหนีออกไปแล้ว แต่หมานเพิ่งวิ่งได้ไม่กี่ก้าวพันมีประกายเจิดจ้าพุ่งวาบเข้ามา ในเสียงแผดร้องโหยหวนมีประกายโลหิตกระจายรอบข้าง ร่างของหมานล้มหวบลงไปแล้ว ในมือของบุรุษหนุ่มเสื้อสีขาว มีกระบี่ขึ้นอีกเล่มหนึ่ง ปลายกระบี่ยังมีโลหิตหยดหยาดอยู่ คนชุดสีเทาเหลือบมองมันแวบหนึ่ง ใบหน้ายังคงไม่มีความรู้สึกใดๆเพียงส่งเสียงราบเรียบ กระบี่ยอดเยี่ยม บุรุษหนุ่มชุดสีครามไม่ได้เหลือบแลเลยแม้สักแวบเดียว เช็ดคราบโลหิตบนกระบี่กับพื้นรองเท้าแล้วสะบัดเป็นประกายดอกดวง สอดกลับเข้าไปในฝักอีกครั้ง คนชุดสีเทายืนสงบนิ่งในที่นั้นมิส่งเสียงอีกแล้ว รออยู่เป็นเวลานานเห็นบุรุษหนุ่มชุดสีคราม ไม่อาจสั่นไหวมันได้จึงไม่เกรงใจกับมัน นางพอเอ่ยปากก็ถาม เร่งโซ่หุนกับเฮงหุนจึงเล่า คนชุดสีเทาตอบเสียงราบเรียบ กลับไปร่วมครึ่งเดือนแล้วที่ร่วมทางกับมานอกจากโอปุกกุยที่คุ้มคลั่งแล้วยังมีผู้แซ่ลู่อีกคนหนึ่งฟังว่าเป็นทั้งตีลูกพี่ลูกน้องของของหุนโฮเงินเก๊กลู่หึ่งเซยอาวุธที่ใช้ก็เป็นหอกสั้นคู่หนึ่ง รู้ท่าทีมีพลังฝีมือไม่ต่ำสามเลย เท่าค้อมที่ขายสุราเล่า ยังขายสุราอยู่ในที่นั้นคนผู้นี้กลับสามารถงามกำพืชได้มิชิดยิ่งไม่ว่าผู้ใดก็เดาความเป็นมาของมันไม่ออกเร่งโซ่หุนเคยไปที่ร้านเล็กๆมันสองสามครั้งแล้ว ดูท่าทีก็ยังไม่ได้ความอย่างไรแม้สักน้อยนิด ลิ่มเสียนยี่กล่าวยิ้มแย้ม แต่ข้าพเจ้าทราบท่านท่านต้องสามารถสืบเสาะได้เบาะแสสักน้อยนิด มิว่าคนผู้นั้นแปรเปลี่ยนมาจากตัวอะไรคิดจะอำพรางในตาของทั้งสองของท่าน ต่างยากเข็ญอย่างยิ่ง คนชุดสีเทาหัวเราะแล้วกล่าวช้าๆ หากข้าพเจ้าเดาไม่ผิดเฒ่าพ่อผู้นั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับเฒ่าแซ่ศูนย์ที่เล่านิทานอยู่บ้าง ไม่แน่ว่าจะเป็นซุนเล่ายี่ที่สอง ที่เมื่อการก่อนเคยถูกคนตั้งสมญา หลังมีเขาลูกหนึ่งเขาก็ทับไม่ล้ม ริมเซียนยี่คล้ายด่างตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะอึ้งอยู่อีกครู่หนึ่งจึงกล่าวเบาๆ ท่านไปสืบสอดูอีกครั้งวันพรุ่ง เสียงของนางยิ่งกล่าวยิ่งแผ่วเบา คนชุดสีเทามีแต่ต้องชะโงกหน้าเข้าไปใกล้กว่าเดิม ได้ยินหลายคำแล้วใบหน้าที่เฉยชาไร้ความรู้สึกของมัน ถึงกับปรากฏแววปิติยินดีโผล่ศีรษะกล่าว ข้าพเจ้าทราบข้าพเจ้าจำได้ข้าพเจ้าไปก่อนแล้ว ตอนมันเดินไปฝีเท้ากลับกลายแคล่วคล่องว่องไวอีกมากหลายแล้ว ลิ่มเสียนยี่มีความสามารถบรรดาให้บุรุษมันนอบน้อมอยู่แทบเท้านางจริงๆคนชุดสีดำนั้นจับตามองคนชุดสีเทาแน่วนิ่งเสมอมา คล้ายด่างแค้นจนใคร่จะให้มันดาบหนึ่งก็ปาน แต่ตอนนั้นลิ่มเสียนยี่ยื่นมือออกจากเกี้ยวกวักเรียกมันแล้ว มือที่ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ ดูในวิการเลือนรางยิ่งขาวจนมีประกายจับตา คนชุดดำคล้ายด่างซึมเศร้าไปอีกแล้วเดินช้าๆอย่างใจลอยเข้าไป ลิ่มเสียนยี่กล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านเข้ามาข้าพเจ้ามีวาจาบอกท่านคืนมะรืน นางกระซิบเบาๆที่ข้างหูคนชุดดำไปอีกหลายคำ ใบหน้าคนชุดดำแตกตื่นยินดีจนระลื่นโผล่ศีรษะไม่หยุดยั้ง ทราบทราบทราบเข้าใจแล้วข้าพเจ้าไหนเลยจะลืมได้ ตอนมันไปร่างมันคล้ายด่างสูงกว่าเดิมอีกสามเชี่ยวก็ปาน รอจนมันไปแล้วบุรุษหนุ่มชุดสีขาวจึงเดินเข้ามากล่าวเสียงเย็นชา ริมโกเนียท่านกลับมีงานยุ่งอย่างยิ่ง ริมเสียนยี่ถอนให้ใจกล่าว จะทำอย่างไรได้เล่าพวกมันไม่ใช่เช่นท่านกับข้าพเจ้าอย่างไรย่อมต้องเอออวยกับพวกมันไปตามเรื่อง นางยื่นมืออ่อยครั้งกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านมีโทสะแล้วหรือ บุรุษหนุ่มชุดสีขาวปั้นหน้าเคร่งเครียดแค่เสียงดังเฮ้อโดยไม่ตอบ ยิ้มเสียนยี่หัวเราะคิกคิกพลางกล่าว ท่านดูท่านคล้ายด่างไปทารกปานรีบขึ้นเกี้ยวมาข้าพเจ้าระบายโทสะให้ท่าน ความจริงบุรุษหนุ่มยังคิดจะปั้นหน้าต่อไป แต่อดไม่ได้ต้องแย้มยิ้มขึ้นแล้ว ขณะเวลานั้นเองพลันมีเสียงแผดร้องดังโหยหวนขึ้นมา เสียงแผดร้องนี้ดังมาจากในป่า ความจริงคนชุดสีขาวเดินเข้าไปในป่าแล้วแต่ตอนนี้กลับถอยออกมาทีละก้าว แต่ละก้าวที่ถอยจะมีโลหิตสดๆหยดตามลงมาเป็นทาง ถอยออกพ้นป่ามันจึงได้หันกายคิดจะหนีมาที่เกี้ยวน้อย ในวิกาลเดินราง แลเห็นใบหน้ามันมีแต่โลหิตสดๆถึงกับถูกคนกรีดใส่วางคิ้วกระบี่หนึ่ง คนชุดดำกำลังคิดจะเข้าไปในป่าเมื่อเห็นสภาพนั้นของมันใบหน้าพลันเปลี่ยนชะงักเท้าเอาไว้ทันที คนชุดสีเทาก็ล้มลงที่แทบเท้ามัน หรือมันพบภูตผีในป่านี้ภูตผีดุร้ายที่ฆ่าคน คนชุดดำต้องถอยหลังไปหลายก้าวโดยไม่รู้ตัว ชักมีดสั้นในศอกข้างรองเท้าขึ้นจับตามองดูป่าทึบที่มืดมิดจนไม่กระพริบ ร้องเสียงแหบพร่า โอ้ได้กัน ในป่าเงียบวังเวงไม่มีเสียงขานจนคู่หนึ่งจะมีผู้หนึ่งเดินช้าๆออกมา คนผู้นี้ผอมสูงสวมเสื้อสีเหลืองเข้มยาวเพียงเข่าเท่านั้นศีรษะสวมกุ้ยเลยปีกใหญ่ดึงตามเสมอคิ้วปิดบังโฉมหน้าแท้จริงมันไป มันไม่เพียงมีท่าเดินที่ประหลาดอย่างยิ่งเท่านั้น ส่วนสัตว์เสียบกระบี่ก็ผิดกว่าผู้อื่นคล้ายดังเสียบอยู่บนสายรัดเอวอย่างไม่สนใจ กระบี่ไม่ยาวยังไม่ได้ออกจากฝัก คนผู้นี้ดูแล้วก็ไม่ดุร้ายอำมหิตนักแต่คนชุดดำพอแลเห็นมัน ไม่ทราบอย่างไรพลันเย็นวาบไปทั้งตัวเหงื่อการซึมออกมาจากชุ่มโชกแล้ว ในร่างคนผู้นี้ถึงกับคล้ายมีรังสีอำมหิตแผ่กระจายอยู่ก็ปาน จิ้นบ่อเมีย ในเมื่อจิ้นบ่อเมียยังมีชีวิตอยู่ผู้ตายย่อมเป็นลี้ขิมหัว ลิ่มเสียนยี่หัวล่อแล้วนาง แต่นางเพียงหัวเราะในใจเท่านั้นใบหน้ากลับป้านจนคล้ายกลัวแทบขาดใจ บีบมือบุรุษหนุ่มเสื้อสีขาวแน่นกว่าเดิมร่างอย่างสารลิกไม่หยุดยั้งร้องเสียงสั่นสะท้าน คนผู้นี้น่ากลัวยิ่งท่านรู้จักมันหรือไม่ บุรุษหนุ่มสีขาวฝืนยิ้มกล่าว มิว่ามันเป็นผู้ใดมีข้าพเจ้าอยู่ท่านยังกลัวไปใหญ่หรือ ลิ่มเสียนยี่ระบายลงจากปากยาวๆแย้มยิ้มกล่าว ข้าพเจ้าไม่กลัวข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องคุ้มครองข้าพเจ้าได้ขอเพียงท่านอยู่ข้างกายต้องไม่มีผู้ใดกล้ามา แต่ต้องข้าพเจ้าแม้สักขุมขนหนึ่งเด็ดขาด บุรุษหนุ่มเสื้อสีขาวยื่นหน้าเชิดอกกล่าว ถูกต้องไม่ว่าเป็นผู้ใดขอเพียงมันกล้าเข้ามาข้าพเจ้าจะปิดชีวิตมันทันที ความจริงแล้วมันก็ถูกรังสีอำมหิตของจิ้นบ่อเบียขู่ขวัญ จนเหงื่อเย็นเยียบซึมออกจนชุ่มโชกมือ เพียงแต่ว่ามันยังยาวไหวเมื่ออยู่ต่อหน้าสตรีที่มันรัก แม้ตายก็ไม่ยินยอมแสดงความหวาดกลัวออกมาได้ จิ้นบ่อเมียเดินมาถึงเบื้องหน้าของชุดดำแล้ว แม้ในมือคนชุดดำจะคุ้นมีดสั้นอยู่และไม่ทราบมีดสั้นเล่มนี้ของมันฆ่าคนไปมากมายเพียงใดแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ทราบเป็นอย่างไรถึงกับไม่กล้าแทงมีดสั้นออกไปจนได้ มันเห็นดวงตาสีเทาซีดทั้งสองของจิ้นบ่อเมียแล้ว จิ้นบ่อเมียคล้ายด่างไม่ได้เหลือบแลมันเลยสักแวบเดียวกล่าวเสียงเย็นชา มีดในมือท่านสามารถฆ่าคนได้หรือ คนชุดดำตะลึงลานไปทันที เป็นคำถามที่ผู้คนต้องหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ แต่เมื่อผู้อื่นถามมามันก็ไม่อาจไม่ตอบจำต้องกัดฟันปลอบใจต่อไป ย่อมสามารถฆ่าคนได้ อาเสิร์ตมากมาฆ่าเราเถิด คนชุดดำกุนงกอีกครั้งตะลึงลานไปชั่วขณะจึงฝืนยิ้มกล่าว ข้าพเจ้ากับท่านไม่มีความอาฆาตใดกันยายต้องฆ่าท่านหรือ เออเพราะท่านไม่ฆ่าเราเราจะฆ่าท่าน คนชุดดำต้องถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัว เหงื่อเย็นเฉียบซึมออกจากใบหน้าเป็นเส้นสายพันกัดฟันตัดสินใจแทงมีดสั้นไปดุจสายฟ้า อาวุธนั้นมีเคล็ดสั้นหนึ่งนิ้วอันตรายหนึ่งนิ้ว ในเมื่อมันกล้าใช้อาวุธสั้นป่านนี้แสดงว่าต้องมีกระบวนท่าพิเศษพิสดารและลงมือไม่ช้าอย่างเด็ดขาด แต่มีดสั้นของหมานเพิ่งแทงออกไปประกายกระบี่ก็วูบขึ้น จากนั้นเป็นเสียงแผดร้องอีกคราเสียงนี้สั้นอย่างยิ่งร่างหมานก็ล้มลงไป ดูกระบี่ในมือจิ้นบ้อมีอีกครั้งถูกสอดฝักเข้าฝักไปแล้ว คล้ายด่างไม่เคยชักออกมาเลยก็ปาน กระบี่ที่รวดเร็วยิ่ง บุรุษหนุ่มเสื้อสีขาวก็เป็นมือกระบี่ที่มีชื่อเสียงเกรียงไกร มันก็ทะนงตัวเสมอมาว่ามีเพลงกระบี่รวดเร็วอย่างยิ่งไม่เคยเชื่อว่าในโลกยังมีคนที่มีเพลงกระบี่รวดเร็วกว่ามันอยู่ จบจนบัดนี้มันจึงเชื่อแล้ว ริมเสียนยี่เห็นเนื้อที่หางตาของมันเต้นถี่เร็ว ต้องคลายมือมันออกแล้วกล่าว คนผู้นี้ลงมือรวดเร็วเกินไปท่านท่านยังคงรีบหนีเถิดไม่ต้องกังวลข้าพเจ้า หากบุรุษหนุ่มชุดสีคราม มีอายุสี่ห้าสิบปีจะต้องเชื่อถือวาจานางหญิงคนเราเมื่อมีอายุสี่ห้าสิบปีก็ต้องเข้าใจชีวิตย่อมมีความสำคัญกว่าหน้ามากนักหากมีคนว่าชีวิตล้ำค่าก็จีความรักยิ่งเหนือกว่า วาจานั้นต้องเป็นบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์กล่าวแน่นอน และคนที่กล่าววาจานี้ต้องไม่อาจมีชีวิตยืนยาวถึงห้าสิบปีแน่นอน บุรุษชุดสีครามขบกรามร้องเสียงแหบพร่า ท่านไม่ต้องหวาดกลัวพระเจ้าเสียงกับมันแล้ว น้ำเสียงของหวานไม่หนักแน่นเด็ดเดี่ยวนัก และไม่ได้มีทีท่าจะถมออกไปด้วย ริมเสียนยีกรอกตากล่าว ไม่ท่านไม่อาจตายท่านยังมีบิดามารดาบุตรภรรยายังคงรีบหนีกลับไปเถิด ข้าพเจ้าจะช่วยต้านมารแทนท่านเพราะอย่างไร ข้าพเจ้าก็เป็นคนว้าเหวเดียวดายตายก็ไม่เป็นไร บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามพันตวัดก้องโถมออกจากเกี้ยวทันที ริมเสียนยี่แย้มยิ้มอีกแล้ว หากอิสตรีต้องการให้บุรุษเสี่ยงชีวิตเพื่อนาง วิธีที่ดีที่สุดคือให้มันทราบว่านางรักมันและยอมตายเพื่อมัน วิธีนี้ไม่ทราบริมเซียนยี่เคยใช้มามากมายเท่าใดครั้งแล้ว ไม่เคยผิดหวังเลย ครั้งนี้นางไม่เพียงหัวเราะในใจเท่านั้น ในหน้าก็มีรอยยิ้มอยู่ด้วย เนื่องเพราะนางทราบบุรุษหนุ่มชุดสีคราม จะไม่มีวันได้เห็นอีกแล้วตลอดกาล ประกายกระบี่คล้ายหิมะ เพลงกระบี่ของบุรุษหนุ่มสีขาวไม่เพียงสูงส่งเท่านั้น กระบี่ที่ใช้ยังเป็นกระบี่ที่ดีเยี่ยมอีกด้วย พริบตานั้นมันระดมแทงจิ้นบ่อเมียถึงห้ากระบี่ แต่ไม่ได้ส่งเสียงเลยสักคำมันดูออกแต่แรกแล้ว จะกล่าวเยี่ยงไรต่างไม่มีประโยชน์ จิ้นบ่อเมียถึงกับไม่ได้ตีโต้ กระบี่บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามทั้งห้าต่างแทงใส่จุดสำคัญของมันชัดๆ แต่ไม่ทราบเป็นอย่างไรถึงกับแทงผิดเป้าไปเสียได้